มาถึงช่วงที่สามของรายการคือช่องของข่าวเด่นบจนะครับตลาดหลักทรัพย์ต้อนรับปิ่นทองเริ่มซื้อขาย เก้า พฤศจิกายนนี้นะครับนายแมนพงษ์เสนานรงค์นะรองผู้จัดการหัวหน้าสายงานผู้ออกหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเปิดเผยว่านะครับตลาดหลักทรัพย์ยินดีต้อนรับ บริษัทปิ่นทองอินดัสเทรียลพาร์คนะหรือว่า พี ไอ เอ็น นะครับเรียกว่าเข้าจดทะเบียนและเริ่ม ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง หมวดพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะโดยใช้ชื่อย่อใน การซื้อขายหลักทรัพย์คำว่า พี ไอ เอ็น หรือว่าปิ่นนะในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้นะเรียกว่าปิ่นเองหรือว่า พี ไอ เอ็น เองเนี่ยดำเนิน กิจการพัฒนาและบริหารอสังหาริมทรัพย์นะโดยเน้นการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมนะประเภทเขตอุตสาหกรรมทั่วไปปัจจุบันมี โครงการนิคมอุตสาหกรรมที่ดำเนินไปแล้วนะครับเรียกว่าจำนวนในห้าโครงการนะเรียกว่าโครงการโลจิสติกพาร์คหนึ่งโครงการนิคมอุตสาหกรรมที่อยู่ระหว่างการพัฒนาอีกหนึ่งโครงการนะเรียกว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ย มีการกระจายตัวเรียกว่าหลากหลายอุตสาหกรรมนะครับโดยส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มของพวกธุรกิจชิ้นส่วนยานยนต์โลหะและพลาสติกนะครับซึ่งเป็นกิจการข้ามชาติมาจากญี่ปุ่นไทยและก็จีนนะครับซึ่งทางด้านของปิ่นเองเนี่ยมีการเสนอขายหุ้น สามัญเพิ่มทุนต่อ ประชาชนทั่วไปครั้งแรกนะเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมาในราคา ไอ พี โอ หุ้นละ สามบาทเก้าสิบ สตางค์เรียกว่ามูลค่าการลงทุนนี่ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทนะมีมูลค่าหลักทรัพย์ณราคา ไอ พี โอ ที่ สี่พันห้าร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทนะเรียกว่ามีการกำหนดราคาเสนอขายเรียกว่าอิงจาก พี อี เรียกว่า พี อี ของปิ่นเองก็อยู่ที่ สิบจุดหนึ่งหนึ่ง เท่านะครับทางด้านของนายพีระณปัทมวรกุลชัยประธาน เจ้าที่บริหารนะของปิ่นทองอินดัสเทรียลพาร์คนะเปิดเผยว่านะครับบริษัทมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ปิ่นจะได้เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะเป็นก้าวสำคัญของบริษัทนะและเชื่อมั่นว่าจะช่วยเสริมศักยภาพในการแข่งขันนะเพื่อเพิ่มโอกาสในการขยายธุรกิจนะและเสริมสร้างความแข็งแกร่งด้านเงินทุนโดยบริษัทมีแผนที่จะนำเงินระดมทุนนะไปลงทุนในโครงการพัฒนาพื้นที่โลจิสติกหรือว่าโลจิสติกพาร์คแห่งใหม่นอกจากนี้เงินที่ได้จากการลงทุนส่วนหนึ่งจะนำไปใช้ในการ ชำระคืนเงินกู้นะยืมจากสถาบันการเงินและเป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการนะโดยทางด้านของปิ่นเองมี นโยบายในการจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นในอัตราไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบนะของกำไรสุทธิของ งบการเงินเฉพาะกิจการหลังจากที่มีการหักภาษีเงินได้ นิติบุคคลและทุนสำรองตามกฎหมายนะครับนี่คือช่วงของที่สามข่าวเด่นบจในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชื่นชอบนะฝากไลค์ฝากแชร์นะครับในส่วนของ Facebook HOONINSIDE แล้วก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่าน ผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม